สวัสดีครับ ไกด์ล้านนา ดอท คอม นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารชื่อร้านเฮือนฮอมนะครับ อยู่ที่ จังหวัดน่านนะครับ ก็ร้านนี้เป็นร้านอาหารพื้นเมืองน่านนะครับผม แต่ว่าอาหารที่เสิร์ฟนี่ก็เป็นทั้งอาหารพื้นเมืองแล้วก็อาหารทั่วๆไปนะครับ อาหารไทยทั่วๆไป นี่เป็นบรรยากาศทั่วๆไปภายในร้านนะครับ นะครับ ก็จะเป็นร้านที่ทำจาก ไม้เก่านะครับ จากบ้านไม้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาชิมอาหารร้านเฮือน ครับ อันนี้ก็เป็นอาหารของร้านเฮือนฮอมนะครับ ที่ผมสั่งมาทานเป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับก๋วยเตี๋ยวลุยสวน แล้วก็ อีก เมนูนึงใกล้ๆนะครับ ข้างบนมีกระเทียมหั่นด้วยก็เป็น แกงฮังเลครับ นี่ครับ แคบหมูสามชั้น ครับ แล้วก็นี่เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ร้านเฮือนฮอมครับ เป็น ไก่ทอด ใบมะแขวนนะครับผมใบมะแขวนนะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ ของร้านเฮือนฮอมครับ ไก่ทอดมะแขวนครับ นี่ครับ เป็นปีกไก่ทอดนะครับมะแขวน หน้าตาน่าทานครับ ถ้าไงแวะมาเมืองน่านลองแวะทานนะครับ ร้านอาหาร เฮือนฮอมครับ